สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงเบิดสุขูสุคนสุหมองสุบอน สบายดียามเศร้าๆพี่น้อง <coughs> พบพ่อกับซ่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย โอ้เปิดมากท้องผ้าไล่กำกาเลย ปาดที่โตพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบดออกมาจาก อืม สงสัยเฮ็ดบดออกอยู่พี่น้องเอ้ย หรือว่าป่าคล้องขึ้นมาจาก ปาดที่โต สายๆมาสงสัยสิล้มอยู่พี่น้องเนาะ แม่มินี่เพิ่นเข่าครัวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
ไม่เอาอะไร
จักดิ
ไม่ได้บ่จ้ะ
ลูกมัน โอ้ยสบายดีแม่มินี่
สวัสดีพี่น้อง เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย
ไปกินยังบ่เนี่ย
นี่คือ
จักละ
คั่วหนูพี่น้อง
ครัวหนู
คั่วหนูจ้า รับชมได้เลย
สิได้ให้เบิ่งว่าที่ทำพี่น้องเอ้ย เราขัวหนู แช่งเป๋า ตัว อือหือ
โอ้ย
ปรุงแล้วบ่เนี่ย
บ่เลย
ใบพักด้วยจ้ะ
ใส่เลย
อะไร
บัวเลย
เพียงปลาตัว บริใช้บ่หอกบัว อือหือพี่น้อง
ลืม
เน้นๆเลย
ลืมไส้ ลืมเจ้าค่ะ
หัวหนูใส่
ผักซี
ผักซีลาวพี่น้องเอ้ย
ซีลาวกับนางเลิศ
อืมใส่นางเลิศน้ำแน่บ่ เจ้าก็กินบ่
กินและหนูนะพี่น้อง
เออ
หนูเทิกแห้งมาก หนูเทิกเขาแห้งกระหมากพี่น้องเอามาใกล้ๆไหม หนูเทิก
หนูกับหนูเถิกบ่
หนูเถิกแห้งมาก
อืมคือเหลื่อมแท้นี่
โอเค
อาหารเช้าเฮาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แม่น้องเทนได้มาฝากพี่น้อง
น้องเทน น้องเทนว่าใส่ไปผัก
พอ
น้องเคยก่อนว่า
อ่า พอน้องเทนว่าใส่เอาไปฝากเขยกลางว่าซั่น ขอบใจหลายๆเนาะน้องเทนขอบคุณหลายๆด้วยครับผม ได้หนู ใหญ่มาฝากโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ใช่ไหมอยู่ที่จำเสียกินแล้วเนาะ
ขออภัยที่ว่าคนบอกกินหนูเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเนาะ
ฮะ
กูมองเขาจะเอาไปทำงานเลี้ยงงัวจำสิกินเนาะ
โอ้ยข้าเจ้าเฮาบ่อยากไปแล้ว แซ่บๆเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ปาติทู
เมนูเอาอย่างเดียวแล้วเหมือน
เมนูอย่างเดียวบ่
มันก็เลิศเลยนะ
อืมเลิศเลิศเปิดเซอเนาะ
โอเค
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวน้ำกันเด้อ
แม่นเขา
สบายดีสุหมองสุบอนเบิ้งให้เบิ้งเมนูกันลืมลืม
เออ
ก็เศร้าน้ำกันพี่น้องเอ้ย
เก็บมาเลยเก็บเลย
สุขุสุคนอุ้ยอาหารเกิดระเบิดแตกมือนี่ เอา
ทั้งหอยเรือใหญ่
ต้มหอยเดื่อก็มี
ต้มหอยเรือ
ต้มหอยเรือพี่น้องจ้ำปลาแดก
เขาว่าแกงแซ่บๆนะได้ยินแต่ปะอื้อได้ยินแต่ปะโพอ่ะ
หอยเรือนี่ไหม เออ แต่ก็ขัวหนู
แซ่บได้แล้วว่ะ
ใช้บอกขนมก่อน
เนาะต้องขอบใจ
ฮะ
ขอบคุณ
น้ำส้มนะ
อ่ะ
เคยไงพี่น้องเนาะพอน้องเทน
น้ำส้ม ขนมปัง
เขาจี้
ข้าวจี้แน่
ที่เพิ่นเอามาให้เนาะ ขอบใจประเทศหลายๆขอบใจลุงเทนหลายๆเนาะมาพี่น้องมาข้าวเช้าน้ำกันสุขสุขคนพี่น้องเอ้ยผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ เหนืออยู่ใต้หรืออยู่เมืองไทยหรืออยู่ต่างประเทศก็ดีพี่น้องมา
อืม
มุดจอมากินข้าวเช้าน้ำกันแซ่บๆมื้อนี้
มอยเละจะไปก่อนนี่เละก่อนเนาะ
อืม พริกไทยอีกเนี่ยหน่อย อืม มาเด้อพี่น้องมาเด้อ เพราะว่าไรอย่าห่างหิว
แซ่บๆบ่
ปีนี้ห้องก็จะกินหนู
อืม
ตัวเดียว
ปล่อยเล่นพักก่อน
อืมมาคักแก
มาพริกล้อเนาะ
มาเด้อพี่น้อง
ตัดแกงใส่แซ่บ
ปีที่แล้วได้กินน้ำเบาควันจะมวย
กินให้กินน้ำปลาน้ำลุง
แม่น แล้วเลย บอกวันเพิ่นไปเอามาขาย เพิ่นเอามาให้สามสี่ตัวเขาได้ กินน้ำเพิ่น บ้านเฮาบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ยหากินยากแล้ว
เพิ่นบ่อยู่ว่าปีนี้
เขาเจ้าบ่ทันได้มาเอาเขาเจ้าก็ยังยากเรียก
อืม
หรือว่าเขาเจ้าไปไทยแต่บ่จักแหละ บ่เห็นกันแต่หึงละ มาพี่น้องมา ขัวเครื่องหนึง
เป็นน้ำมีเบี้ยเลย
อืม
กินกิน
อืม ไม่น้อง
ผักบ่
โอ้ หลับสิ้นมาเปลี่ยนกับบ่ยอมแล้ว
บ่สิบ่
อืมบ่เอาหลับสิ้น
มันหยาบขึ้นนะ
ชั่วโมงนี้นะเอายังมาเปลี่ยนกูได้พี่น้องเอ้ย อืม
ไปทำปูฟองในดาบบุ้ง
นี่ฮะ
เมื่อไรสิ เรสิมาเลยว่ะ มันเป็นเอากระโดดได้หลายอย่าง
หนังมัน นี่แม่ตับมันแม่กวกตับมัน อืม บรรยากาศ ตอนเช้าว่าท่านล้มมาได้พี่น้องเอ้ยตอนสายนี่บ่แน่
น้ำหมอกบ่แห้งมันได้น้ำ
อืม
ก็ขึ้นผ้าห่มซุ่ม
อืมไปเบิ่งหมอลำนะมั้ง
อืม ไปมือมันนะบ่อนเป็นผ้าห่มซุ่ม
อืม กินข้าวไหม้เลยนะพี่น้อง
เนาะก้อย หมักก้อยวะ
อืมโอ้ยแซ่บไปแล้ว
หอยนะ
อืม
ขอว่ามาก่อย
ระวังบ่จำเกลือหรือบ่
มันคือคมคม
ถ้าเกิดจะกัดกินรถ เดี๋ยวก็ย่ำเนี่ย
ต้มหอยเรือพี่น้องเอ้ยนี่ จะซื้อเท่าไหร่ก็แม่เนี่ย
เก้าบาท
อืม
หรือหกหน่วย
เก้าบาทได้หกหน่วย มาแต่เกี่ยวเข่าปีนะ
กบนะบ่เอามาขาย
กบแน่
อืม
เอาขายเท่าไหร่กบ
กบ ตรงเช้า
อืม
สามโตนี่สี่โตละ
ครับบ่
จะไปสั่งเราเลยป้าจะได้
บ่มีบ่ทัน
อืม
จ้างเขาก็ให้
อืม
สั่งก็ได้แล้ว ถ้าละลาไปมันจะอึด
นี่ก็
น้องเฮาเนาะต้องอยู่พ่อชีพเขาลงมาหนึ่ง
โอ้
อืม
ตึกเอาก็ได้
แล้วพอเตรียมเข้ามาก่อนชวนมันลงตึกอีก
มันอยู่ทางแปลนๆมันก็ปลูกก็คือ
อืม
แล้วคุณก็มี
ออกแล้วผักชียำเนี่ย
สามโตสี่โต ยัง นั่นออกเลย หลายมือ
อืม
มันลมนะ
มันลมหนาวเนาะ หมดดอกน้ำละมือสองมือ
พัก พักคนงามๆนะ คนโอ้ย
ผักนะงามแล้วป่ะ
ระวัง
อืม
ถ้ายัง
เขาพูดนะ เตรียมกำลัง
มันบอกนี่ละ
ห้องปอกมัน ออกแต่ผูกไฟแท่งแค่นั้นพอเทียม ก็แท่งห่างๆห่างไป
อืม
กลางนั้น
สุดยอดพี่น้องเอ้ย
ลูกนี่มัน ลูกนี่มันนั่นเนาะ ว่านของก็ว่านมาหมด พอสิบมือ
มันอึดแล้วบ้านเฮา ไปยังเมื่อคืนใครได้หอดสองตัวถือว่า
มันนะบอก
ถือว่ามันละ บ้านเฮาบ่มีนะบ่เห็นบ่มีหนูให้เห็นครับ นี่ครับเห็นไหม ก่อนโอ้ยไปเยื่องได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ย
ข้าวมันหลาย
อืม
ไปเท่าเหนียวมาไป มาพันมานจริง มาเลยก็คักไปเถอะแล้ว
อืม
ถ้ามันตื้นหาห้องไปมึงไป ก็มันอยู่ตื้น
มาเนาะ
อืม
อืม
ก็มันอยู่เลิกเลยห้องไปไกลๆมันก็ไปมันหลัง ห้องนี่กิ๊กกิ๊กหันแล้วกดเตี้ยกดเตี้ย
เอามาเมื่ออาทิตย์นี้ว่า
มาแล้วแล้ว น้ำมันไปที่เชิงเนี่ยจักผู้ได้ที่เอาเบิร์นเลย
มาเถอะบ่
อืมมาเถอะ เอาน้ำมันตา มาลูกไม้เถือน เงินมามาเรียก
หนูใหญ่หนูใหญ่ หนูนา
เป็นหนูทองขาว
ตะกี้นะบ่แม่
อืม
อืม
ปลาหน้ากับคนอยู่ได้เป็นชิป
หนูน่ะ
เหาะเหาะนากับหอยทองอือ
อืม
มันจะได้ไปหาไก่ หากิโตกินย่างอ่ะ ไปที่ควรไปน้ำรถ
แล้วเจาะหนู
อืม ซื้อเจ้าเอา
อืม มีแต่ตัวใหญ่เลยเนาะ
หนูมันจะแม่มันบักใหญ่บักใหญ่
เจาะ
มันเธอก็ห้าวอย่าง
อืม
พอผ่านแล้วผมมาแล้วมัน เราได้
ให้เวียกร่วมอีกพี่น้องมื้อนี้
เฮ็ดหยังก็
แปลงทาง
เลาะบ้านเหรอ
เลาะบ้านทาง
แบบว่า พวกไม้เพื่อออกตามทางแล้วก็ตัดนะ
ก็แก่ก็แก่แล้ววะ
แม่น
เป็นบันไดวันหนึ่ง
นะ ได้ตัดอยู่ถูกไหม
น่าจะบ่วง
ก่อนหาใส่กับเล็ก พอได้ มือละ สามสี่ตัวพี่น้องเอ้ยพอได้ก้อย
เดี๋ยวมันอึดแล้ว
มันดับเนาะ
อืมดับ ดับยันกับเล็กนะ เอาได้มือสี่ละห้า เคยไปใช่เลย บางคนก็ได้ฮอด
เอากราบหลายจนได้ขาย
อืม บางคนก็เจ้ากับผูกกับลายได้ฮอดคายพวก
อืม
มันเลยหมด
ก็มือนี่ยากนะ
พูดไปทั้งทำพระทำที่แดงบ่อาจจะยังมีอยู่ยาม
ยังมีแต่แง่แง่ยังลายอยู่เขาอนุรักษ์ไว้เด้ แถวเงี้ยนี่เขาก็บริกิน
ยังพอได้กินอยู่คันไปบางคน เก่าไปใส่ก็ได้อยู่ กินข้าวเด้อเพิ่ง
บ้านก็ บ้านก็เยียบอยู่ยังไรเนี่ย
ไปกินข้าวกัน
เขาไปสู่กินไหม
อืม มีแต่หน่วยตุ้ยๆพี่น้องเอ้ยโอ้จนสวดสวดหมากออกมาเลยพอเดี๋ยวดึงออกก่อนพี่น้องเอ้ยกลุยโอ้ออกง่ายแค่อ่ะแม่แม่ร้อยเคยกินเยอะ
เคย เคยกินแต่สี่
ผีมันจะ
อืม กินแล้วแซ่บเนาะจำเกลือทำแม่เพิ่นมักพี่น้องเอ้ย
ทางที่เห็นกันนี่แล้วก็จำเกลือกิน
อืมมันจะหอมเนาะม่วนบ่เบิ่งหมอลำขึ้น
นวล
คนหลาย
คนร้ายขึ้นอยู่ของแก่ไหม
หลายคน
อืม
อืมโอเค
เอาแม่เบิ่งหมอลำนี่แหละพี่น้องเอ้ยคืน แจ้งจังปัง
ห้าโมงออกมา
อืม
ก็จะคุณแม่นั่นมาแล้ว
ตีห้า หมอลำมาในตุนหันบ่
ห้าโมง บ่เร็ว
อืม
เขาแก้แค่นี่ที่ว่า เฮ็ดกระนอกนะก็แก้ทรงแก้เสือมเบิด
เรื่องยังหวานยังขึ้นอยู่
เรื่องอัน
กองคนนั้นครับแม่
บ่ลูกชายกก อันลูกชายกก ยัง อืม
ก็เรียกเอากล้องเขาหน่อยครับแม่
ลูกชายกกเลยอัน
อืม
เป็นนาย ลูกชายไป
เป็นขี้ขา
เป็นขี้ข้า
สำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับก่อนพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสุขุสุขคน
แม่นั่น แม่ผู้หับเคาะฉันบอกผู้หับยังละ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ
หับเคาะ
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดีสบายดี